ขอให้เราไม่จากลากับภาพที่ตรึงและติดตาว่าตอนที่เรานั้นเคยมีกันยังอยู่ ภาพมันไม่เคยลบเลือนแต่มันจะคอยช่วยย้ำเตือนให้นึกถึงตอนที่เราจากกันไปที่ต้องจากกันเพราะมีเส้นทางฝันที่ต้องการของเรา มันจำเป็นที่เราต้องแยกกันไปตามฝันที่เธอนั้นต้องการตรงนี้ยังมีฉัน ขอให้เธอเป็นเธอที่ฉันเจอและขอให้เธอสดใสอยู่ทุกวันเหมือนตอนนี้ที่มีฉัน
อยากขอให้เราไม่ปล่อยมือ อยากขอเวลาไม่ผ่านไป ให้ในทุกวันยังคงมีเธอเคียงอยู่ แต่ขอให้เธอลองนึกดู ตอนน้ำตาเธอพรังพรูเหตุผลที่เราต้องแยกทางกันไป ที่ต้องจากกันเพราะมีเส้นทางฝันที่ต้องการของเรา มันจำเป็นที่เราต้องแยกกันไปตามฝันที่เธอนั้นต้องการตรงนี้ ยังมีฉัน ขอให้เธอเป็นเธอที่ฉันเจอขอให้เธอสดใสอยู่ทุกวันเหมือนตอนนี้ ที่มีฉัน
ที่ต้องจากกันเพราะมีเส้นทางฝันที่ต้องการของเรา มันจำเป็นที่เราต้องแยกกันไปตามฝันที่เธอนั้นต้องการตรงนี้ ยังมีฉัน ขอให้เธอเป็นเธอที่ฉันเจอขอให้เธอสดใสอยู่ทุกวันเหมือนตอนนี้ ที่มีฉัน ในวันไหนที่เธอคิดถึงใครมองกลับมาจะยังคงมีฉันพรุ่งนี้ มาบอกฉันว่าดีใจที่เจอ กัน
อ่ะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ มีอนาคตที่สดใสเนาะหลังจากที่ออกจากสังคม จำลองที่นี่แล้วนะครับ สังคมจำลองที่เราต้องไปเจอกับคนอีกมากมาย แล้วก็ ไปเจอคนอีก หลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ร่วมกันในสังคมให้ได้อย่างดีที่สุด แต่ สิ่งอื่นใดก็ อย่าลืมความเป็นนักเรียน พี อาร์ ซี เอาไว้นะครับ ช่วยเหลือกันนะมีน้ำอกน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็เป็นคนดีของสังคม ก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับ อยู่นี่ตลอดเลย กลับมาหากันได้ ทุกเวลา เนาะ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ทุกคนเลย เดี๋ยวเราเจอกันครับ
ค่ะก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นครูประจำชั้นเนาะชั้นมหกทับสิบเอ็ดนะคะปีนี้เป็นรุ่นที่ น่ารักนะคะแล้วก็มีความตั้งใจเขารู้สึกว่าแบบ ให้ความร่วมมือกับครูเป็นอย่างดีนะคะก็ขอบใจนักเรียนทุกคนมากๆเนาะที่ให้ความร่วมมือนะไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำกิจกรรมต่างๆก็ขอให้นะคะนักเรียนเนาะติดมหาลัยที่ใช่มหาลัยที่ชอบนะคะมีความสุขกับ อีกชีวิตอีกหนึ่ง step ของเราก็แล้วกันนะแล้วก็ถ้าเจอครูก็สามารถทักทายครูได้เสมอค่ะขอบคุณค่ะ